สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่สาวเจ๊หมูมาทำขนมหวานให้ทานอีกแล้วค่ะ วันนี้นางลงมือทำขนมกล้วยนั่นเองค่ะ หน้าตาดูน่าทานมาก ขนมกล้วยหนึบๆ เด็กๆที่บ้านชอบใจกันใหญ่เลยค่ะ กลิ่นหอมของกล้วยแล้วก็มะพร้าวขูดหอมๆโอ้โหบอกเลยค่ะว่าเข้ากันสุดๆทำทานที่บ้านกับครอบครัวได้เลยนะคะ ไปค่ะ ไปดูนางทำขนมที่ครัวกัน ขั้นตอนแรกค่ะนำมะพร้าวมาขูด พี่สาวเจ๊หมูจะใช้มะพร้าวทึนทึกนะคะ เพราะว่าเนื้อมะพร้าวเนี่ยค่อนข้างนุ่ม เหมาะกับการนำมาโรยหน้าขนมนั่นเองค่ะ ต่อมานำกล้วยน้ำว้าค่ะ มาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอดีคำต้องใช้กล้วยที่ค่อนข้างสุกงอมนะคะ เพราะว่าเนื้อขนมจะได้ละเอียดมากขึ้น ต่อไปเราไปเริ่มผสมแป้งขนมกัน เริ่มจากเทแป้งข้าวเจ้าลงในถ้วยผสม ตามด้วยแป้งมัน แป้งข้าวเหนียวดำ น้ำตาลทราย และก็เกลือค่ะใส่ลงไป แล้วคนให้ส่วนผสมพอเข้ากันเล็กน้อย อย่าลืมสวมถุงมือเพื่อความสะอาดด้วยนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆใส่กะทิลงไปค่ะ แล้วค่อยๆคนตามนะคะ แป้งของเราจะได้ละลายจนหมด ไม่จับตัวกันเป็นก้อน ขนมกล้วยจะได้มีเนื้อสัมผัสที่เนียนยิ่งขึ้นค่ะ คนไปเรื่อยๆจนทุกอย่างเข้ากัน และก็มีสีเนียนสวยแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นใส่กล้วยที่เราได้บดไว้ลงไป แล้วก็ค่อยๆคนค่ะ ขยำให้แป้งกับกล้วยรวมเป็นเนื้อเดียวกันนะ เรียบร้อยแล้วเราไปนึ่งขนมกล้วยกันได้เลยค่ะ เริ่มจากเปิดเตานึ่งที่น้ำเดือดได้ที่แล้ว ค่อยๆหยอดขนมกล้วยที่เราผสมไว้ลงในถ้วยค่ะ พี่สาวเจ๊หมูจะใส่ถ้วยลงไปอุ่นในเตานึ่งก่อนนะคะ เทครบแล้วก็ปิดฝานึ่งไว้สักพักนึงค่ะ พอขนมเริ่มสุกเล็กน้อยเปิดฝาแล้วใส่มะพร้าวที่เราได้ขูดไว้ค่ะโรยลงไปบนหน้าได้เลย จะได้เพิ่มความหอมให้กับขนมมากขึ้น จากนั้นปิดฝานึ่งต่ออีกสักพัก นึ่งไปเรื่อยๆค่ะ จนขนมกล้วยของเราสุกดีแล้ว ได้ที่แล้วก็ยกขึ้นไปเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ พี่สาวเจ๊หมูนางจะเลาะออกจากถ้วยค่ะ แล้วก็นำมาวางไว้บนจาน บอกเลยนะว่ารองใบตองสักนิดนึงค่ะ สวยงามมาก ขนมเลาะออกจากถ้วยง่ายมากนะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับเมนูขนมกล้วย เนื้อขนมนุ่มๆหนุบหนับมากค่ะ หอมอร่อยได้เนื้อสัมผัสของกล้วยเต็มๆคำ เจ๊หมูได้ทานแล้วก็ฟินสุดๆไปเลยค่ะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ